สวัสดีนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่อู่สอสมบัติครับผม พาชม ทีเด็ดครับวันนี้พาชมทีเด็ด รถหล่อสายใต้ครับผม นี่เป็นไง โคตรเฟี้ยวครับ สมชายเทอร์โบ GIGA ม่วงครับคันนี้ อย่างเฟี้ยวครับคันนี้ สมชายเทอร์โบจัดให้ครับผม เงายกชุดนะครับ แปลงหน้า GIGA สีม่วง นี่ครับข้อคู่
หายไปแล้ววันนั้นน่ะที่เอารถไปแต่งอ่ะ ไอ้นกไม่เอาลงอ่ะ
สวยมากครับคันนี้ ทีเด็ดใส่ใต้อีกหนึ่งคัน นี้เป็นงานของ สอนบัตรครับ นี้เป็น หางวิ่งตู้ครับผมหางวิ่งตู้ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ วันนี้มากับเสียสาครับผม เสียสาพาทัวร์ <laughs> ดูครับ สุดจัดเลยคันนี้ ยังหล่อครับคันนี้ GIGA ม่วงครับ แม่สุดมาก จัดทรง สมชายเทอร์โบครับสมชายเทอร์โบ แล้วก็ สอสมบัติครับ เฮียบัตรจัดให้ แม่ ค่อนข้างสวยครับ นี่ครับสวยมากครับคันนี้ ถือว่าสุดจัด <laughs> รถในฝันเลยครับคันนี้ <laughs> รถในฝันเลย อยากมีสักคัน นี่ก็ ถังลมครับปัดเงา นี่ถังลมปัดเงาครับผมปัดเงา ดูงานท่ออีกครั้งครับ งานท่อ นี่คือเดินแยกเลยนะสองฝั่ง เดินแยกเลย เดินแยก สไตล์สมชายเทอร์โบครับ ออกสองฝั่ง โคตรเฟี้ยว เหมือนทรงอเมริกาเลยนะท่อเนี่ย เหมือนทรงอเมริกามาก แล้วก็มีค้ำ ครับเหมือน รถกระบะ <laughs> ค้ำไทเท สุดจัด <laughs> ใต้ด่วน สองฝั่งครับ ก็ โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายไงครับ ดูมุมไหนก็สุดครับคันนี้ว่าสุดมาก แหม เงาทุกจุดครับ สีม่วงครับสีม่วงสวยมาก เดี๋ยวดูด้านท้ายครับ ของฝุ่นเต็มครับ ของฝุ่นเต็ม อย่างสวยครับวันนี้ โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยวครับด้านหลัง บังฝุ่นจัดเต็มครับ เนี่ยชุดท้าย ด้านท้ายตัวแม่ก็บังฝุ่นเต็มครับ บังฝุ่นเต็มเหมือนกันครับ แล้วก็ไฟ LED ครับผม ไฟ LED มองยังไงก็หล่อครับคันนี้ รถหล่อสายใต้ครับ สุดอีกหนึ่งคันเหมือนกัน ถือว่าหล่อมาก คลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับผมสวัสดีครับ